สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน อ่าวันนี้เรามาเจอกันในเรื่องของแสง Part สองว่าด้วยเรื่อง ภาพที่เกิดจากกระจกเงาระนาบจ้ะ
Wow.
ไปกันเลยอ่ะเด็กๆเคยส่องกระจกหรือปะกระจกเงาระนาบก็คือกระจกสองหน้าเรานั่นแหละก็คือเป็นวัตถุประเภททึบแสงนะคะเป็นวัตถุประเภททึบแสงก็คือแสงผ่านไม่ได้นั่นเองแล้วมันก็จะเกิดการสะท้อนถูกต้องไหมแล้วเราเรียนมาแล้วถูกต้องแบบว่าเมื่อมีการตกกระทบที่จุดจุดใดมันจะเกิดการสะท้อนขึ้นแล้วจะทำให้มุมตกกระทบอะเท่ากับมุมสะท้อนที่ตรงนั้นเสมอถูกปะอ่ะส่องนักเรียนเคยสังเกตปะว่าส่องกระจกแล้วอะนักเรียนจะได้ภาพที่ลักษณะแบบไหนบ้าง ติ๊กต็อกคิดเป็นคิดไว้คิดไว้อ่ะนี่หลักการเขียนภาพที่เกิดขึ้นบนกระจกเงาราบนะจ๊ะการเขียนภาพที่เกิดขึ้นบนกระจกเงาราบนะคะจะต้องเขียนรังสีสะท้อนจากตำแหน่งของวัตถุสองเส้นเนาะโอเคทีนี้พอมันเกิดการเกิดภาพที่พอเราไปส่องกระจกอะหรือเราหาภาพจากกระจกเงาราบเนี่ยเราจะได้ระยะขึ้นมาอยู่สองระยะระยะที่หนึ่งก็คือระยะวัตถุระยะวัตถุวัดจากไหนคะระยะวัตถุก็คือวัดจากกระจกไปไหนคะไปยังวัตถุนั่นเองถูกปะระยะภาพก็คือวัดจากภาพวัดจากกระจกไปยังอะไรคะไปยังภาพนี่คือระยะของนี่คือระยะของภาพโอเคเราจะได้ระยะภาพระยะวัตถุนะจ๊ะอาทีนี้หลักการเขียนภาพที่เกิดจากกระจกเงาราบนะคะสมมุติเราต้องการหาภาพเทียนไขเราอันนี้เราเทียนระวางเทียนไขไว้ข้างหน้ากระจกนะคะด้านนี้เป็นด้านหลังนะลูกด้านนี้เป็นด้านหลังนะนะคะโอเคทีนี้เราวางเทียนไขไว้ตรงหน้ากระจกนี้เราจะอยากภาพอยากทราบว่าภาพที่เกิดในกระจกภาพที่เกิดเมื่อเราวางเทียนไขไว้ที่หน้ากระจกเนี่ยมันจะเป็นภาพแบบไหนเราก็มาเขียนภาพกันหลักการเขียนภาพที่กระจกเงาราบนะคะก็คือเส้นที่หนึ่งไปนี่เลยหาเขียนรังสีตกกระทบที่ตัวปลายของเทียนสมมติเราจะหาที่จุดจุดนี้เราก็เขียนรังสีตกกระทบที่ปลายของเทียนแล้วในขณะเดียวกันรังสีตัวเส้นเนี้ยมันจะสะท้อนกลับทางเดิมเพราะมันตกกระทบเก้าสิบองศาถูกไหมแล้วอีกเส้นหนึ่งเราเขียนทำมุมแล้วมันก็จะสะท้อนออกมาอย่างนี้ถูกปะคะแล้วหลังจากนั้นเราต่อเส้นปะไปเนื่องจากว่ามันเป็นรังมันมันไม่สามารถที่จะผ่านไปได้รังสีจริงผ่านไม่ได้มันเป็นแค่รังสีเสมือนใช่ไหมเส้นปะไปละแล้วก็ต่อเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งจุดที่มันตัดกันเนี่ยค่ะก็คือปลายของภาพตรงนี้เนาะก็คือปลายเทียนถูกปะคะเราก็มาเขียนข้างล่างของเทียนอีกนะคะก็เหมือนกันเลยก็คือเขียนรังสีตกกระทบแล้วสะท้อนกลับทางเดิมเส้นที่สองเขียนทำมุมแล้วก็สะท้อนกลับ แบบนี้ แล้วต่อไปทำไงเอ่ยทำไงเอ่ย ต่อไปลากเส้นปะถูกไหมเพราะว่าแสงมันผ่านไม่ได้ มันจะเป็นรังสีเสมือนไปตัดกันอยู่ด้านหลังปึ๊บ แล้วก็ปรึบทันไหมถ้าไม่ทันหนูกรอดูเอานะคะ แล้วมันก็จะเป็นตำแหน่งของ ก้นเทียนหรือตูดเทียนนะคะ แล้วนักเรียนก็วาดรูปขึ้นมา อันนี้คือหลักการของการวาดภาพจากกระจกเงาราบนะคะ สรุปแล้วภาพที่เกิดจากกระจกเงาราบอ่ามันเป็นภาพอะไรเอ่ย นักเรียนดู มันเป็นภาพอะไรเอ่ย มันเป็นภาพเสมือนถูกต้องไหมเพราะมันเกิดจากรังสีเสมือนตัดกัน มันไม่ได้เกิดจากรังสีจริง เพราะรังสีจริงจบแค่เนี้ย จบแค่เนี้ย ไม่ได้ไปข้างหลังถูกปะฉะนั้นรังสีเสมือน ตัวนี้ตัวตัวที่เป็นเส้นปะตรงนี้ก็คือรังสีเสมือนนั่นเอง โอเคไหม ตัวที่เป็นเส้นปะตรงนี้ก็คือรังสีเสมือน ไม่ใช่รังสีจริง ฉะนั้นจะเกิดภาพเสมือนหัวเป็นไงลูก เขาเหมือนกับวัตถุไหม เหมือนเลยใช่ป่ะ หัวตั้งเลย ขนาดเท่ากันไหม ขนาดก็เท่ากันเลย ถูกป่ะคะ ฉะนั้นสรุปแล้ว ภาพที่ได้จากกระจกเงาราบจะขอโทษ ภาพที่ได้จากกระจกเงาราบจะเป็นภาพเสมือน ถูกต้องไหมคะ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากรังสีจริงตัดกัน จะเป็นภาพเสมือน แต่ภาพที่เกิดจากรังสีของแสงจริงๆตัดกันนั่นคือภาพจริงเนาะ จะเกิดภาพเสมือน อยู่ด้านหลังของกระจกค่ะ ระยะวัตถุเท่ากับระยะภาพ ความสูงของวัตถุเท่ากับความสูงของภาพนั่นเอง สรุปง่ายๆก็คือจะได้ภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเท่ากับวัตถุ ระยะภาพเท่ากับระยะวัตถุนะคะ ก็คือเหมือนของเหมือนวัตถุเลยนั่นเอง ความสูงเท่ากันเลย แต่ภาพจะกลับซ้ายไปขวานะคะ นักเรียนเราเอามือ เราเอามือขวาจับหูขวาดู แต่ภาพที่อยู่ในกระจกมันจะเป็นจับไปที่หูซ้าย จะจับไปด้านซ้าย เขาเรียกว่าภาพกลับซ้ายไปขวานะคะ เขาเรียกภาพแบบนี้ชื่อว่า ปัสสาวภาควิโลมนะคะ ปัสสาวภาควิโลมมันเหมือนเป็นชื่อที่เราไม่คุ้นเคยนะ แต่เราก็ต้องจำเขาด้วยนะลูกนะ โอเคปะ อ่า ต่อไปอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือกระจกเงาราบ ทีนี้เด็กๆเคยไปห้างสรรพสินค้าไหมหรือไปที่ไหนก็ตามที่นักเรียนเดินเข้าไปแล้วเจอกระจก เอ้าทำไมเรามีหลายคนจัง มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่เขาวางกระจกเงาราบเนี่ยทำมุมกัน ทีนี้เราอยากให้มันเกิดภาพเท่าไหร่ เราก็มาเลือกทำมุมเอา เพราะมันมีสูตรในการคำนวณนะ ข้อนี้มีสูตรนะลูกนะ แล้วก็จำด้วยนะ อ่า การเกิดภาพบนกระจกเงาราบนะคะ เวลาเราเอามาทำมุมกันนะ เขาเรียกมุมนี้ว่ามุมซีตา มุมซีตานะ อ่า ทีนี้เราจะได้สูตรขึ้นมาก็คือจะเกิดภาพสะท้อนหลายภาพเลย จำนวนภาพหาได้จากสูตรนี้ n เท่ากับสามร้อยหกสิบหารซีตาลบหนึ่ง n เท่ากับสามร้อยหกสิบหารซีตาลบหนึ่ง จำนิดหนึ่งนะลูกนะ จำนิดเดียว โอเคปะอ่า ทีนี้ n คือจำนวนภาพค่ะลูก ซีตาคือมุมที่กระจกกระทำต่อกัน ถ้า n ถ้านักเรียนคำนวณออกมาแล้วอะ นักเรียนลบหนึ่งออกมาแล้วนะถ้ามันมีเศษนะ ให้ปัดขึ้นเป็นจำนวนเต็มทั้งหมดเลย อย่างเช่น สามจุดสอง ถ้าหลักการทางคณิตศาสตร์ที่หนูร่ำเรียนมาเนี่ย สามจุดสอง หนูต้องปัดทิ้งถูกปะให้มันเหลือสาม แต่นี่หนูต้องปัดขึ้นให้หมดเลย ไม่ว่าจะเศษหนึ่งเศษจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดศูนย์ห้าอะไรหนูต้องปัดเป็นจำนวนภาพที่มากขึ้นนะคะ อย่างเช่นข้อนี้ สามจุดสอง หนูก็ปัดเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสี่ภาพนั่นเอง โอเคไหมจำได้แล้วนะ n เท่ากับสามร้อยหกสิบหารซีต้าลบหนึ่ง n เท่ากับสามร้อยหกสิบหารซีต้าลบหนึ่งโอเค อ้าวมาดูกัน ตัวอย่างโจทย์นะ วัตถุวางอยู่ระหว่างกระจกสองแผ่น ซึ่งทำมุมกัน หกสิบห้า องศา จะทำให้เกิดภาพกี่ภาพ โอเค สูตรว่าไงนะ สูตร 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 สูตรคือ n เท่ากับสามร้อยหกสิบหารซีต้าลบหนึ่งแทนค่าเลยค่ะ ซีต้าคือหกสิบห้านะคะ โจทย์ให้มานะคะ ฉะนั้นหนูหารกันออกมาแล้วนะคะลูก หนูจะได้ ห้าจุดห้าสี่ ลบหนึ่ง ก็เหลือ สี่จุดห้าสี่ ปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดขึ้น ปัดเป็นเท่าไหร่คะ เป็นห้า ฉะนั้นเราจะเกิดภาพจำนวนห้าภาพด้วยกัน โอเค You understand? ง่ายนิดเดียว โอเคปะ ง่ายมาก ง่ายมาก ที่เหลือไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้มาดูประโยชน์ของกระจกเงาราบในชีวิตประจำวันได้ด้วย โอเค แน่นอนเราใช้ในการแต่งตัว ไม่มีใครที่แต่งตัวแล้วไม่ส่องกระจก ก่อนจะออกจากบ้านทุกคนส่องกระจกทุกครั้ง บางคนก่อนจะเรียนคาบใหม่ส่องกระจกทุกครั้ง บางคนส่องแม้กระทั่งคุณครูกำลังสอนอยู่ โอเคปะ ฉะนั้นประโยชน์ของมันก็คือใช้ส่องดูตัวเองนั่นเอง ใช้ในการแต่งตัว แล้วก็ใช้ในกล้องถ่ายรูปค่ะ ใช้เพื่อสะท้อนแสงนะคะ แล้วก็อ่าเอาไว้ใส่ไว้ในห้องนอนค่ะ เพราะว่าหรือห้องอื่นก็ได้ มันจะทำให้ห้องดูกว้างขึ้น อันนี้คือประโยชน์ของอะไรคะ กระจกเงาราบค่ะ อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของรถพยาบาลค่ะ เด็กๆเคยสังเกตปะ เอารถพยาบาลทำไมเขียนอย่างนี้ แต่พอเรามองเห็นเรากลับมองเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันอาศัยกระจก กระจกมองหลังของรถทั่วไปอ่ะ มันจะเป็นกระจกเงาราบนะคะ โอเค อ่ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เด็กๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า